จริงค่ะ สำหรับคนที่มีอาการปวดท้องอยู่เนี่ยอาหารรสเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดจัดเนี่ยจะระคายเคืองกระเพาะอาหารก็ควรจะลดนะคะ ก็แล้วแต่เคสนะคะ บางคนดื่มนมแล้วอาการปวดแสบท้องดีขึ้น แต่บางคนดื่มนมแล้วมีอาการอืดท้องมากขึ้น ดังนั้นถ้ายังมีอาการปวดท้องอยู่ เราอย่ารักษาด้วยการดื่มนม ควรจะมาตรวจรักษากับแพทย์นะคะ ไม่จริงนะคะ ถ้าเราได้รับการตรวจรักษาตามสาเหตุอย่างตรงจุด ส่วนใหญ่สามารถหายขาดได้ จะมีส่วนน้อยเท่านั้นที่ไม่หายขาด เช่น ปล่อยให้ตัวโรคเป็นมาก เป็นระยะลุกลาม จนเกินที่จะรักษาให้หายขาดได้ หรือบางคนเป็นโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังที่ต้องการการติดตามระยะยาว ก็จะมีแค่บางกรณีเท่านั้นที่ไม่หายขาดนะคะ